ปัจจุบันเนี่ยมีคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งหน่วยชก333 ซึ่งมาดูแลในส่วนของท่าอากาศยานทางอากาศเนี่ยทางละ 300,000 ก็ 6 ล้านกว่า ซึ่งพยายามลักลอบส่งออกไปยังประเทศออสเตรเลียนะครับไปยังเมลเบิร์นทีนี้ต้องชื่นชมเจ้าที่ของ AOT นะคือยาไอซ์เลย ก็คือและปริมาณที่สูงแล้วก็มีการ conceal ในตัวถุงชาจีนอย่างที่เห็นนะครับก็ในส่วนนี้นี่เดี๋ยวผม จะขอให้ทาง AOT ทางผอ.กิจ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับก็จากการที่ท่านพันทองได้กล่าวนะครับ จากการปฏิบัติของเมื่อวานนี้ของเจ้าหน้าที่ส่วนตรวจค้นสัมภาระเนี่ยกระเป๋าใบนี้ของผู้โดยสารที่จะพยายามลักลอบขนไอซ์ออกไปออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ทำการเช็คอินปกตินะครับกระเป๋าได้เข้าสู่ระบบของสนามบินปกติทุกอย่าง แต่ระบบมันสงสัยนะครับเพราะมีความหนาแน่นผิดปกติก็เลยเตะเข้าไปที่ห้องที่เราเรียก VAR เป็นห้องที่ตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ของ AOT ของฝ่ายรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่เมื่อตรวจวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็อย่างที่ท่านพันทองว่าครับเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นกัญชาเพราะวันนี้ปัญหาหลักของสนามบินสุวรรณภูมิคือผู้โดยสารลักลอบขนกัญชาออกกันมากแต่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยก็บูรณาการกันจับกุมกันอยู่ทุกวันนะครับในเคสนี้เมื่อเปิดออกมาก็เซอร์ไพรส์กับเรานะครับว่าจากที่คิดว่าเป็นกัญชาก็เป็นไอซ์ 22 กิโลมูลค่า มากตามที่ท่านพันทองได้กล่าวนะครับผู้ที่จะลักลอบขนไอซ์ครั้งนี้ไปได้นะครับก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปแต่ในส่วนของมาตรการการรักษาความปลอดภัยทุกหน่วยงานนะครับเราพร้อมจะบูรณาการร่วมกันในพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับเพื่อความปลอดภัยในการ ไม่ให้มีผู้ลักลอบขนยาเสพติดทั้งเข้าและออกเข้ามาในราชอาณาจักรของเรานะครับ
หน่วยความมั่นคงได้มาร่วมปฏิบัติงาน กับหน่วยงานที่ท่านได้เห็น ทุกหน่วยงานที่อยู่นะครับก็ในเราเองก็บูรณาการร่วมกันซึ่งสภาพกำลังทั้งหมดเราก็จะช่วยกันดูแลเพื่อให้ ลด เรื่องของยาเสพติดที่จะนำออกจากนอกประเทศแล้วก็เข้ามาในประเทศครับแล้วก็มีหน่วยเขาเรียกหน่วยเฉพาะกิจ333นะครับก็โดยผู้บัญชาการอากาศท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อยู่นะครับเราก็จะบูรณาการร่วมกันแล้วก็จะ ดำเนินการให้เต็มที่
ต้องอาศัยความร่วมมือกับทาง AOT เนี่ยครับเพราะว่าตอนเช็คอินเนี่ยมีเครื่องอุปกรณ์ในการจริงๆเนี่ยเครื่องเขาไว้ตรวจ Security ไม่ไว้ตรวจยาแต่ว่าปัจจุบันต้องใช้มาตรวจสิ่งผิดกฎหมายต่างๆในการที่พยายามลักลอบส่งออกไปด้วย ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับการบูรณาการหน่วยงานในการจับกุมยาไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีนครับพยายามลักลอบส่งออกไปยัง เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย น้ำหนักก็พอประมาณก็ 22 กิโล มูลค่าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 60 กว่าล้านบาทนะครับก็วันนี้เราบูรณาการหน่วยงาน AITF ที่ปฏิบัติงานร่วมกันในสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็มีชก.333 ซึ่งแต่งตั้งโดยคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีมาร่วมด้วยนะครับ การจับกุมครั้งนี้ก็ต้องชื่นชมทางเจ้าที่ของบริษัท AOT ซึ่งเขาเห็นความผิดปกติ ในความหนาแน่นของของที่อยู่ในกระเป๋าผู้โดยสารก็ตอนแรกคิดว่าจะเป็นกัญชาแต่พอมาเรียกเจ้าที่ศุลกากรในพื้นที่ไปร่วมกันตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นยาไอซ์นะครับก็โดยผู้โดยสารชาวออสเตรเลีย ซึ่งอายุก็ไม่เยอะก็ เลข2 28 ปีก็พยายามจะนำยาไอซ์นี่ไปยังประเทศออสเตรเลียซึ่งเมื่อไปถึงจะมีมูลค่าสูงขึ้นเป็น10 เท่านะครับในรายละเอียดเนี่ยก็ขอให้ท่านกิติพงศ์กิติขจร เป็นคนกล่าวในรายละเอียดว่า ทำไมถึงตรวจพบในเคสนี้นะครับ
ผู้โดยสารเนี่ยนำกระเป๋ามาเช็คอินปกติทุกอย่าง กระเป๋าใบนี้ก็ไหลเข้าสู่ระบบการตรวจเช็คของสนามบินเป็นปกติทุกอย่างนะครับ แต่เครื่องเอ็กซเรย์ของสนามบินเนี่ย รู้สึกว่ามันมีความผิดปกติคือความหนาแน่นของกระเป๋า เครื่องก็เลยส่งกระเป๋าใบนี้เข้าไปในห้องที่เราเรียกว่า BIR ห้องนี้จะเป็นห้องที่เจ้าหน้าที่ของฝ่ายรักษาความปลอดภัยตรวจสัมภาระผู้โดยสารเนี่ยตรวจละเอียดโดยใช้คนและไม่ได้ใช้เครื่องเพราะฉะนั้นเมื่อตรวจแล้วเนี่ยก็เริ่มไม่มั่นใจว่ามันไม่ปกติแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งศุลกากรและหน่วยงานตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบเปิดมาก็พบว่าเป็นไอซ์นะครับ น้ำหนักประมาณ22กิโลนะครับก็ดำเนินการเชิญผู้โดยสารซึ่งไปรอขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเขาก็คิดว่ากระเป๋าเขา on board ไปกับตัวเขาเราก็เชิญลงมาก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
เขานี่เป็นในฐานะเหมือนเป็นคนมารับแล้วก็ไปขายด้วยตัวเองเลยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็อันนี้จริงๆเป็นผมเข้าใจว่าเป็นกระบวนการจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคนขายเองหรอกแต่ว่าที่ผ่านๆมาเคสที่ต่างผ่านๆมาคนต่างชาติก็คือ เป็นเขาเรียกผู้ขนน่ะ ก็คือมีแก๊งที่เป็นแก๊งใหญ่อยู่ที่ประเทศที่ปลายทางแล้วเอาของไปส่ง ก็อาจจะเป็นติดหนี้เขาไว้หรือว่าได้รับค่าจ้างในการขนแต่ว่าไม่ใช่คนขายเองหรอกครับครับ
เขาบอกไหมคะว่าไปเอายามาจากที่ไหนอะ
อันนี้ก็อยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวนนะบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้แต่ว่าเราส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วนะครับ
ตัวตอนนี้ก็กำลังถูกดำเนินคดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ